มันไล่นกครับพี่น้อง
ดีเนาะ มีคนมาไล่ให้เนาะ <laughs> ในการเรียก
ว่ามันไล่เฮาบ่ล่ะ
<laughs> ย่านอยู่
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ เอามื้อนี้มาครับ บรรยากาศดีดีพี่น้อง พอดีมีพี่หนุ่ยมาเล่นนำนะครับ ช่องแฟมิลี่
หนุ่ยเบียร์แฟมิลี่
หนุ่ยเบียร์แฟมิลี่พี่น้องนะครับ พี่หนุ่ยครับ
สวัสดีครับ มื้อนี้ได้มีโอกาสมาเล่นนำช่องใหญ่เนาะ
ครับ
โอ้ รุ่นใหญ่เลยครับนี่
ยินดีต้อนรับเลยครับ
ได้มาหาเสือของแท้นะ มาเล่นนำเพิ่น เพิ่นมาเล่นนำ อยู่นำเพิ่นอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนานะพี่น้องครับ
บ่แม่นสิเสือเจอสิงห์บ่จ๊ะนี่
โอ้ ผมก็
<laughs> ซอยจุ๊พี่น้อง เนื้องัวน้อย งัวน้อยบ้านทั้งบ้านผมนะ ของเนื้องามๆนะครับเด้อ
โอ้ งามคักครับเนาะ
อุ้ย เนื้อนิ่มๆนุ่มๆเลย แล้วก็แจ่วเพียๆเพิ่น พี่หนุ่ยเพิ่นคนปรุงมื้อนี้
จัดให้เพิ่นครับ
งามๆเลย มีตับ มีบักพร้าวเนาะ บ้านผมเอิ้นบักพร้าว บ้านเจ้าเอิ้นหยังนี่ กาฬสินธุ์นี่
คือกันครับ
<laughs> เอา จวดเลยพี่หนุ่ย มีแนวแก้อยู่เด้มื้อนี้ มา มา คนละแก้วเลยนี่ มา
นี่ กราบขอโทษขออภัย FC อ้ายเพิ่นเด้อครับเด้อ ฝากตัว ฝากเนื้อฝากตัวนะครับ
มันจึงแก้คาว แก้คาว เอา
นะครับ โอ้ คือโบกใหญ่แท้ ตำดังตึงโลด โอ้
คักขนาดมา มาพี่น้องมา แซ่บๆนำกัน ยายบ่กินบ่ยาย
อันยายกินบ่สะดวกปานใด จักหน่อยจังสิกินใหม่
เออ ยายสิกิน บ่กินเนี่ย เดี๋ยวพี่หนุ่ยจัดการเลยพี่หนุ่ย
พากัน พากันกินโลด
โอ้ แซ่บๆ เดี๋ยวมาหาแม่กับอ้ายเพิ่นก็สุดยอดเลยเนาะ
ตับเนาะครับเนาะ
นี่แหละครับ หม่องมัน สุดยอดคือใบอ่อน <laughs> นี่ครับ สุดยอดเลยครับ
โอ้ หลายเด้อ จัดก่อนเด้อพี่หนุ่ยเด้อ
เอาเลยครับ เอาเลย
เขา
เป็นจังได ผ่านบ่
แซ่บของแท้เลยบัดนี้
ให้ผมลอง
ฝีมือนะพี่หนุ่ย
เผาน้ำเนาะ โอ้ น้ำลายแตกเด้อ หั่นพุ่นเด้ครับ ขออนุญาตเด้อครับเด้อ
มา กินโดดพี่น้อง
เดี๋ยวคำว่าสุดยอดคือใบอ่อนพี่น้อง สุดยอดเลย
ดีใจครับ เพิ่นมาเล่นนำ ก็เว้ากันโดนแล้ว บ่ได้พ้อกันโดนแล้ว แต่ว่าก็เห็นกันในยูทูบอยู่ครับ แต่ว่าก็บ่มีโอกาสได้เจอกันจักเทื่อเนาะ
ตั๋วแต่กันพี่น้อง
นะพี่น้อง
แซ่บเนาะ
แซ่บของแท้บ่
เพียเพิ่นนี่ โอ้โห แบบ เป็นเบิ่งเลยครับว่าเป็นเพียงัวน้อย
ข้าวเหนียวเลยครับเด้อ ได้บ่เหนียว
ตับหวานได้นะครับ
ข้าวเหนียวพี่น้อง
ตับหวานพี่น้อง ถืกใจหลาย มาหาเพิ่น
นี่แหละพี่น้อง เมนูบ้านเฮา
พอเนาะ
สุดยอดว่ะ ฝนตกได้บ่หั่นเนี่ย จังหวะขนาด กินข้าวได้พอ กินข้าวครับ
เอาครับผม โอ้ บริการพี่น้อง
เจ้าถิ่น
ตับคือหวานเนี่ย
มันครับ
บริการเนาะ
กินเบิดเป็นตาผมนี่มันลง
ผักขี้ริ้วไปใส่เนาะ คือบ่เห็นว่ะ แน่นอน
เริ่มก้อยบ่
ใกล้
นี่นี่บ่ครับ เจ้าหลอนผักขี้ริ้วไปใส่เจ้าหลอน เจ้าไปเสี่ยงบ่เจ้าหลอน ผักขี้ริ้ว ผักขี้ริ้วครับอันนั้น ข้างในนะ
แล้วยังกิน
ซอยจุครับ ซอยจุ
ซอยจุครับ
โอ้
มาเด้อ มาเด้อ
มื้อเช้านี่ก็อันนี้ละ
โอ้ ได้การ ได้การเลย
เอามาเลยครับ มาเลย มันไล่นกครับพี่น้อง ไล่นกด้วยนะ ไอ้บ้านเขาเขาก็แล้ว
ดีเนาะ มีคนมาไล่ให้เนาะ ในการเรียก
ว่ามันไล่เฮาบ่ล่ะ
ย่านอยู่
ง่าย
โอ้ พี่น้อง
นี่พี่
เนี่ย เนื้องามๆ พี่น้องครับ
หากินอยู่เลยพี่น้องเด้อ
สุดยอดเลย สุดยอดคือใบอ่อนครับผม แซ่บของแซ่บพี่น้อง
แซ่บของแท้เลยเหรอ ดีใจพี่น้อง มาเล่นนำเนาะ โอ้ย อยากให้มาให้ดูอยู่ ว่าสิบ่มาก็สิไปหาอยู่เด้นี่
มาก่อนพี่น้อง
เข้าครับ นั่งกินอยู่เถียงนาหน่อยพี่น้อง อยู่กลางทาง
แซ่บเนาะ เนื้อเจ้านี่ โอ้ ค่อยเลย
แม่นบ่ นี่ อันนี้นะ
ของแถมบ่
ครับ เนี่ยไปขุดเอาข้างหลังอะ เห็นมันกิน เป็นแต่แซ่บแต่แซ่บด้วยพี่น้อง นี่ โอ้ย
จะมาหาเจ้าแหล้ว เจ้า เพิ่งกินแต่เทื่อเนาะ เสือใหญ่เลยอะ
เสือเจอสิงห์บัดนี้
กรุบๆ ดีเด้อ
ข้าวแซ่บบ่ข้าว
มาซอยเพิ่นเฮ็ดนาพี่น้อง มาบ่ทัน ลาภปาก
มันถึงจังหวะครับ
ถึงจังหวะ แซ่บอีหลี หอมเนาะ คันเนื้อสดๆ นี่มันหอมเด้พี่น้อง มันบ่คาวเด้ แต่ว่าผมเด้ออ้ายเด้อ
จัดเลยครับ จัดเลย
ขอโทษขออภัยนะครับเด้อ
หลายโลอยู่พี่น้อง
โอ้ย เนี่ยมันจัดให้บักหลายโลเลยพี่น้อง
เนื้อ โอ้คักอีหลี
แซ่บพี่น้องเป็กลงหอนทองเงา
กินดูครับมะละเอามะละมะละหน่อยเนี่ย
มันแตงหมดดิ
มันหมักแตง
มันบ่ได้ว่าบักแตง บักมะละปลอม
มะละปลอมว่ะ
พี่น้องครับ มีโอกาสเลยมากินกับเสือใหญ่เนี่ย แบบมันจะเป็นแบบฟีลแบบแซ่บไปเลยเลยพี่น้อง
นี่เอาลองดูครับ
ฟีลแบบแซ่บเลยกินกับเสือใหญ่เพิ่น
บรรยากาศมันดีพอเนาะ
เนาะบรรยากาศโอ้ย ลมไว้ๆพี่น้อง
นี่นะครับมาเจอกัน อีสานบ้านเฮาเนาะ พอกันกับมิตรซอยจุเลยเนาะเนี่ยมันสุดยอดเลยเนาะ
กูบ้านกูเมืองเลย
แม่นครับกินได้ตลอดได้เนี่ยกินได้ทุกฤดูกาลครับ
ครับ บ่มีเบื่อ
บ่คือต้มเอืองเนี่ย
ต้มอึ่งเว้ยปีหนึงเนาะเทื่อนึง
ต้มเอืองปีละเทื่อ
กินต้มอึ่งก็กินเป็นแซ่บคือหยังเพิ่น
เอาจักสดจักอะไรแล้วเอาตุ้ยเอานี่ล่ะ
ดีใจหลายพี่น้องได้มากินร่วมเพิ่น เพิ่นให้โอกาสได้มา ร่วมเพิ่นก็โอ้ดีใจหลายเนาะ บ่ถือว่าไกลเด้มาหาเพิ่นนี่ สำหรับมิตรภาพที่ดีเนาะพี่น้องเนาะ หาแม่หลอนนำ
ฝากกันพี่น้องฝากเข้าไปกดติดตามนะครับเนาะแฟนคลับทางฮ่องป่งอะไรหรือว่าแฟนคลับทั้ง พี่นุ้ยนะพี่น้อง
ครับ
กดติดตามกันเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ
แซ่บ จะได้มาแซ่บเด้อ เนื้อบ้านนี่ <laughs> เนื้อปากหวานเด้อพี่น้องเด้อ
มันย่องกินเป็นขนาดนี้
อีหลีเด้อพี่น้อง นี่มาแซ่บนี่วะ
มันไปเดี๋ยวไปมัน
ลมพัดอยู่ตึงๆยังมาอยู่ มาบ่เท่าคนว่าคนสั่งไว้ มาฮอดรู้มันจะเนื้อมันจะมันงามๆจับเบิ่งอ่อนเอแหล่อยู่
เพิ่นแม่ค้ามันจัดให้อุ้ยหลาย
นุ่มมือเนาะคันเนื้องัวน้อยโอ้อ่อนเอแหล่พี่น้อง โอ้เลย
งัวน้อยครับเป็นงัวน้อย ซอยจุงัวน้อย คือว่าจังหวะพอดี
มันขมมันแซ่บเลยเปรี้ยวก็แซ่บเนาะ เพี้ยบางบ้านเอาผสมเด้
แม่นๆครับ
เพี้ยผสมเด้อมันเพี้ยแท้เด้อ
ผสมน้ำ
อันนี้แบบโอ้ยอุตัวอยู่
ใครอยู่ผสมน้ำมันเอาเขาเอาเพี้ยแก่นำดิ
เปียกแก โอ้ยจะเบิดคำสิบอกเลย
แม่นครับแม่นมันสิบ่หอมครับ
ครับ ดีก็ดีเสียบเพิ่น บรรยากาศโอ้ยไหวเลยแซ่บแห้งพี่น้อง โอ้เพิ่นสิว่าผมกินหลายกว่าเจ้าของช่องเลย กราบขอโทษขออภัยเด้อครับเด้อคัน ระดับละล่วงไปก็ดี <laughs> แซ่บอีหลีมันแซ่บ
เต็มที่ เต็มที่เลยหลายอยู่
แซ่บอีหลีครับ
แต่ว่าก็สุดยอดเลยพี่น้อง
ครับ
ถ้วยน้อยบ่เนาะครับเนาะ ถ้วยมันน้อยบ่เนาะโอ้กินจนเบิดเลยเนี่ย พี่น้อง
มันแซ่บพี่น้อง
แซ่บหลาย
ใช่แบบ เบี้ยแท้คืออยู่บ้านเลย บ้านของงัวน้อยสีอ่อน
เจ้ามือสิแวะไปเล่นทางอันไหนเด้อ
ไปไปครับไป
ไปกาฬสินธุ์นะครับเด้อ
สิพาไปถ่ายอยู่เคียงรถไปบ่อย่าว่าไปซื้อ
กาฬสินธุ์เนาะ
พาไปร้อนไปนำ
อย่าตัวได้ติ
อย่าตัวกันเด้อ ตัวกันสิปีหนึงครับหลายเดือนแล้วจะครบปีแล้วจะสิมาหากัน บ่แม่นเด้อแนวนั้น
ไปมาหาสู่กันพี่น้อง
แม่ผมกับแม่ยาย ลูกพ่อแม่หลอน เออเราอายุหลายแล้วกินข้าวมันจะแซ่บพุ่นว่ะ ยังกินข้าวมันจะแซ่บ บ่ผิดหวังพี่น้อง เพิ่น จัดเนื้อได้สวยงามแซ่บอีหลี คันเนื้อบ่แซ่บคือบ่แซ่บเด้เนาะ
แม่นๆครับ
เนื้อหยาบคือหยาบเด้
อันเนื้อในเมืองผมว่ามันสิ เขาเอิ้นว่าหยังก็มันเป็นงัวแบบงัวใหญ่ครับพี่น้องงัวเทพนะ
อันนี้งัวบ้านแม่นบ่
งัวบ้านงัวน้อยครับเป็นงัวน้อย บ่ได้จุดหยังเนาะ
เลี้ยงตามธรรมชาติเนาะ
ผู้ใดมาจูดบั้งไฟอยู่นี่เนาะ
ไฟใหญ่บ่
แม่นครับมันไล่นกไล่นก
โอ้
เอามันเบิดเลยนี่ ยังหลายอยู่บ่เนี่ยเบิดเลยตัวนี้
เบิดแล้ว
ตอนสองตอนเอา
มันบอกคันเสื้อใหญ่นี่มันท้าวเบิดเด้ ผมยังว่าบ่เบิดเด้ลางเทื่อ
แจ่วเบิดก่อนซื่อเด้มันบ่ซั่นรู้ เบิดอีได้ตอนนี่ใหญ่ๆนี่
บ่ได้ทำท่ากิ้วแจ่วคุยแจ่วเบิดก่อนบ่
นะ
คุยแจ่วนี่จากเพิ่นสิว่าล่ะ
เบิดพอดี
โอ้มันแตกกรวบๆอยู่ปากอยู่ เอ้ยเสือมา
เว้าเก่งๆเลยพี่น้องพี่หนุ่ยนี่ ปากหวานๆเด้เนี่ยผู้สาวหลายเด้เนี่ย
บ่หวาน บ่หวานสิได้กินเนื้อบ่เนาะพี่น้องเนาะ แม่นร้อนซ้อนมาบางอย่าง
ระวังเนี่ยกลับมาบ้านนะ กลับมาบ้านนะ
จะมามีดผมบ่ได้คมเลย
โอ้
อันตราย
มีสูตรมีสูตรบ่ครับ
ด้วย ไปหาผมเด้อคันเห็นมีดคม แม้แต่เล่มเดียวนี่บ่มี ให้ผมมันเหยียบผมโลด บ่เฮ็ดให้มีดคมเด็ดขาด อีจ้ะ
โอ้
ห่วยเจินใส่มันสิลบนั่นบ่สิบ่ขาดจึงมึงมันบ่
สิได้หาสูตรคือกันแน่เนาะ เอาครับ
แซ่บพี่น้อง
สุดยอดพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ซอยจุ๊นะครับ ก็ดีใจทั้งพี่หนุ่ยนะ จากกาฬสินธุ์เนาะ ชื่อช่องก็คือหนุ่ยเบียร์แฟมิลี่นะครับ ทั้งยูทูบแล้วก็แฟนเพจนะครับ ก็ฝากทั้งแฟนคลับทั้งฮ่องป่งก็ไปกดติดตามแหน่ เป็นกำลังใจให้กันพี่น้อง ก็นำกันนั่นแหละ ไปมาหาสู่กันตลอดอยู่แล้ว คุยกันตลอดพี่น้องก็บ่มีโอกาสได้มากิน
ครับ
ก็ถือว่าครั้งแรกได้มากินนำกัน
โทรหากันอยู่เลย
ก็ดีใจ ยินดีต้อนรับนำ แล้วพี่น้องผ่านไปผ่านมาก็แวะมาได้พี่น้อง ก็โทรหาได้ ทักมาหาได้เด้อพี่น้องเด้อ ยินดีต้อนรับ ก็มื้อนี้ก็ได้ซอยจุ๊มา ถ้ากินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยนำนะครับ อีกอย่างหนึ่งใส่หมวกลืมพี่น้อง ลืม
<laughs>
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะครับเนาะ ก็เลยบ่ได้ถอดหมวก ก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ
แพ็คคู่เนาะ
มีหยังฝากกับพี่น้องบ่พี่หนุ่ย
ก็กราบขอบพระคุณนะครับเด้อ ทั้งแม่หลอนนำ ทั้ง
ครับผม
พี่ฮ่องป่งนำครับ ที่ให้เกียรติได้มาร่วมฮ่วมพาข้าวเนาะ
ครับผม
ได้มีโอกาสพ้อกัน นัดกันเป็นปีแล้ว จะมาพ้อกัน คันวาจาใดบ่สุภาพ การกระทำใดบ่สุภาพ กราบขอโทษขออภัยนำเด้อครับผม
ครับผม
จั่งใดก็ฝากช่องนำแน่ครับ หนุ่ยเบียร์แฟมิลี่ครับผม ฝากไว้ในอ้อมกอดสักช่องเลยเด้อพี่น้องเด้อ
เอา คลิปนี้ก็บ่หยังหลายพี่น้อง เดี๋ยวพ้อคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม